มาเบิ่งไอ้หนูนา หนูนา หนูธรรมชาติ เดี๋ยวเปลี่ยนไอ้ผ้าออกให้ ตอนนี้เขาลี้อยู่ใน ตอนนี้ใหญ่แล้วนะครับ ได้มาทีแรกตัวท่อโปรตีนนี่ แต่ว่าตอนนี้ผ่านไปได้ 2 เดือน มาล่ะ มาเร็ว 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 เฮ้ย มาแล้ว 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 ออกมาแล้ว เอาออกมาแล้ว เร็ว เอาเร็ว มาพี้ล่ะ มาพี้ พี้ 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 มาพี้ครับ มาเร็วสิ มา มาอีหล่า มา มา จะอันให้ มีกล้วยหนีบักละ กล้วย มา มา บักละ มา มาอีหล่า มา พี้ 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 มาพี้ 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 เออ นี่ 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 อายุ 2 เดือน เป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมีย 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 จะได้หาแฟนให้แล้ว โตแล้ว น่าจะเริ่มจะเป็นสาวแล้วนะครับ ตัวใหญ่แล้วนะ นี่ เดี๋ยวจะหาไอ้ตัวเมียให้แล้ว หาผู้บ่าวให้แล้วนะครับ เขาฮู้นะครับ บ่แคะ บ่แคะ บ่ตื่น บ่กัด อยากเล่นดินละ อยากเล่นดินละ มาพี้ล่ะ มาพี้ มาพี้ มา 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 มาเร็วล่ะ มาเร็ว มา มา นี่ โตแล้วนะครับ โตแล้ว ดึง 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 มาพี้ มาพี้ นี่ กินเก่งนะ กินหอย มาพี้ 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 มาพี้เร็ว มา ดึง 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 นี่ เอามา นี่ไง นี่ไง น่ารัก น่ารัก น่ารักน้อย หนูน้อย หนูน้อย น่ารัก เนี่ย ตัวเมียนะ ตัวเมีย จะเปลี่ยนบ้านให้ใหม่แล้ว เดี๋ยวตอน นี่ อยู่โดนละ โอเคครับ บายบาย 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 มา มา มาพี้ มาพี้ หิว สงสัยหิวแล้ว เอา ขึ้นไปละ ขึ้นไปละ มาพี้ มาพี้ เร็ว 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 มาเด้อ มาเด้อ มาดิ มาดิ มา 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 เอา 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 เนี่ย มาเร็ว มาเร็ว เร็วล่ะ มาเร็ว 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 หากินแล้ว หากินแล้ว หากินอย่างเดียว หากินอย่างเดียว โอ้ ดึก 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 เนี่ย